สวัสดีครับมาโนชโค้ชทุเรียนครับ วันนี้มาลงแปลงบ้านพี่พุทธนะครับ บ้านศรีประชา ทุเรียนได้กี่วันแล้วครับ วันนี้
อีก3 วัน60
อีก3วันครบ60วันนะครับ หลังจากดอกบานเนาะ
ใช่
วันนี้ก็ใส่สูตร วันนี้ใส่ปุ๋ยทางดินนะช่วยนะครับบำรุงลูกนะครับ แล้วก็ ช่วยให้ใบแก่ตอนนี้ฉีดใบแก่ไปกี่รอบแล้วครับ
โอ้2-3 รอบนะ3 วันฉีด3 วันฉีด
<laughs> ฉีดใบแก่ไป3 รอบ
ไม่ได้ไปไหนเลย
นอกจากอะไรครับฝนตก มาทับเนาะ
มาเจอฝน2 วัน
เจอฝน2วัน
ใบมา
ใบมา แล้วก็ฉีดที่ลูกด้วยเนาะ
ฉีดที่ลูก3 วันฉีดลูกแล้วก็ถัดมาอีก3 วันก็ฉีดใบเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องฉีดอีกอ่ะไม่มีวันหยุดเลย
เพราะว่าเดี๋ยวมันก็คือ
ฉีดให้มันแก่ใบ
ฉีดมันแก่เร็วเพราะว่ามันจะทำให้ลูก เราเสียทรงเนาะ
ใช่
ก็คือการรัดใบอ่อนนะครับก็ทุเรียนจะเสียทรง ก็คือถ้าเราเร่งใบแก่ให้แก่เร็วเท่าไหร่เนาะ
เร่งให้แก่
ก็ ทำให้ลูกเขา ไป นะเด็กตอนนี้ก็คือเหมือนขึ้นระยะ หลังจากดอกบานเนี่ยคือการเบ่งพูเนาะ หลังดอกบานเนี่ยครบ60วันขอโทษทีครบ60วันเนี่ยคือจะเริ่มเบ่งพู โดยการเบ่งพูของเราเนี่ยคือ เรามีสูตรนะครับช่วยให้ พูขึ้นเร็วแล้วก็ มีแป้งสร้างแป้งขยายเนื้อนะครับ นะ สร้างแป้งขยายร่าง นะครับ ก็ช่วยในการที่ว่าจะขึ้นพูนะครับ แล้วก็ทำให้หนามเขียวด้วยเนาะก็เรามีสูตรนะครับทีมของเราเนี่ยมาโนชโค้ชทุเรียนเนี่ยนะครับ วันนี้ก็ลงเป็นแปลงที่4แล้วนะครับของพี่พุทธเนี่ย เราวันนี้ไปมาอำเภอเขาชะเมามาอำเภอแกลงนะครับ วันนี้ลง5แปลงครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับมาโนชโค้ชทุเรียนนะครับทุกช่องทางเลยนะครับ ก็ มีอะไรดีๆนะครับข่าวสารดีๆก็มาคุยกันนะครับ เราอยู่กับพี่พุทธเนี่ยจะ2 ปีแล้วเนาะ
2 ปีแล้ว
2 ปีแล้วนะครับอยู่ด้วยกันเนี่ยก็คือ step เนี่ย step เรารู้แล้วการจัดการใบอ่อนต้องทำงานอย่างไรนะครับ ก็คือ1ก็คือฉีดทุก3วันนะครับ
3 วัน
3วันใบฉีดใบ3วันอีก3วันก็ฉีด
ฉีดใต้ลูก
ใต้ลูกนะครับแล้วอีก3วันก็ฉีดใบ
ฉีดใบส่งให้แก่ให้เร็วที่สุด
แล้วก็ ส่งให้แก่ให้เร็วที่สุดนะครับ ก็ฝากติดตามกันนะครับวันนี้เราลงบ้านศรีประชาเนาะ ก็คือไปครบ5แปลงแล้วอำเภอเขาชะเมาอำเภอแกลงวันนี้สำหรับวันนี้นะครับ ฝึกนี้ก็ น่าจะไปทางจันทร์เนาะ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ
พรุ่งนี้ไปจันทร์
ก็เสาร์อาทิตย์นี้ก็ลงที่ศรีสะเกษ นะครับ
ไปศรีสะเกษเลย
ไปศรีสะเกษ <laughs> ก็ไปวังน้ำเขียวโคราชแล้วก็ ไล่ไปถึงศรีสะเกษนะครับก็ฝากผลงานด้วยครับมาโนชโค้ชทุเรียนนะครับ
ศรีสะเกษ
ทุกช่องทางเลยนะครับ
ทุเรียนภูเขาไฟ
สวัสดีคร
ครัับสวัสดีครับ
บ <laughs>